สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ ก็จะมีแบบคนเดียวและแบบครอบครัวนะครับ และต้องเป็นสัญชาติไทย มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้ มาดูสิทธิ์คนที่ไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีพระนักบวชต่างๆ และผู้ต้องขัง ผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์และข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างที่เกี่ยวกับข้าราชการนะครับ หรือผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยของข้าราชการ และนักการเมืองที่จะไม่มีสิทธิ์ลงสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ และเกณฑ์รายได้ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน และครัวเรือนมีรายได้รับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครัวเรือนด้วยเช่นกัน และถ้าใครมีวงเงินกู้หนึ่งร้อยบาท เอ้ย มีวงเงินกู้หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อคน ถ้ากู้ซื้อบ้านก็จะเป็น หนึ่งล้านห้าแสน บาท แต่ถ้ากู้ซื้อรถก็จะไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับ และต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วย และถ้าใครทำการเกษตรก็ไม่ให้มีที่ดินครอบครัวหนึ่งไม่ให้เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ หรือถ้าเป็นบุคคลต่อหนึ่งคน ถ้าไม่มีคู่สมรสไม่มีครอบครัว ก็จะไม่เกิน สิบ ไร่ต่อคนนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่ว่ารัฐบาลกำหนดไว้ และลงทะเบียนรอบใหม่นี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะประมาณท้ายปี น่าจะเป็นเดือนตุลา แต่เราต้องมารอดูอีกรอบว่าประมาณวันไหน วันนี้ผมก็จะมาขอฝากรายละเอียดการลงทะเบียนรอบใหม่นี้ไว้คร่าวๆนะครับ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมอะไรแล้วผมจะนำมาบอกกล่าวให้ฟังอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ